สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยพร เหมพรวิสาร เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Hyatt Place Bangkok สุขุมวิท ที่ Hyatt Place Bangkok สุขุมวิท เราภูมิใจที่จะบอกว่าความพึงพอใจของแขกผู้เข้าพักของเราคือความสำคัญสูงสุด และเพื่อให้บริการแขกของเราเป็นอย่างดี เราต้องแน่ใจว่าผู้ร่วมงานของเราได้รับเครื่องมือที่เหมาะสมในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันมีความสุขมากที่มีทีมงานที่ยอดเยี่ยม มีใจรักในการบริการ และพวกเขามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแขกผู้เข้าพักของเราเสมอ เราต้องการใช้ระบบอัตโนมัติเพื่อเข้ามาช่วยงานต่างๆให้มากขึ้น เพื่อทำให้ทีมงานของเรามีเวลามากขึ้นในการมุ่งเน้นไปกับการมีปฏิสัมพันธ์กับแขก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีและน่าจดจำตลอดการเข้าพักกับ Hyatt Place Bangkok สุขุมวิท และนี่คือที่มาของความร่วมมือกับ Vouch ในขณะนี้เรามีแพลตฟอร์มแบบไร้การสัมผัสกับ Vouch ให้บริการกับแขกผู้เข้าพักทุกท่านได้ใช้งานตลอดการเข้าพักเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ และสร้างความพึงพอใจของแขกผู้เข้าพักให้สูงขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ระบบของ Vouch ยังช่วยเราในการปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างมากอีกด้วย เรามีความพึงพอใจในการใช้บริการหลังการขายของ Vouch เป็นอย่างมาก และรู้สึกดีใจที่เราได้เลือก Vouch เป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับเรา
ที่ Hyatt Place Bangkok สุขุมวิทเรามีแขกผู้เข้าพักจากทั้งในและต่างประเทศ ที่มีความชื่นชอบทางเทคโนโลยีใหม่ๆ และสิ่งที่ทันสมัยอยู่เสมอ เราจึงตัดสินใจเลือกใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลจาก Vouch ให้สำหรับแขกผู้เข้าพักของเรา และแขกผู้เข้าพักของเราก็ชอบใช้กันแพลตฟอร์มของ Vouch มากค่ะ เพียงแค่สแกน QR Code แขกผู้เข้าพักก็สามารถขอสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในห้อง เช่นน้ำดื่มและโลชั่นบำรุงผิวได้ และเมื่อหิวก็สามารถดูเมนูดิจิทัลในโทรศัพท์มือถือของท่านเอง และสั่งอาหารได้โดยทันที กระบวนการนี้ไม่เพียงแค่ไม่ต้องสัมผัสเท่านั้น แต่ยังสะดวกอีกมากด้วยค่ะ เนื่องจากไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอป การเข้าใช้งานจึงเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับแขกผู้เข้าพัก ซึ่งส่งผลให้มีอัตราการใช้งานสูงในระดับที่น่าพอใจมากค่ะ
นับตั้งแต่เริ่มใช้ Vouch เราได้เห็นการปรับปรุงใน 2 ด้านหลักคือ 1. การดำเนินงานของเราคล่องตัวมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราได้เห็นความพึงพอใจของแขกที่เพิ่มขึ้น แทนที่จะต้องจัดการคำขอบริการด้วยปากกาและกระดาษ ตอนนี้คำขอดังกล่าว ได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านดิจิทัลและทำงานอัตโนมัติ จากแพลตฟอร์มผู้เยี่ยมชมไปยัง portal ผู้จัดการส่วนหลัง ด้วยกระบวนการนี้เราพบข้อผิดพลาดน้อยลง พนักงานของเรามีความรับผิดชอบสูงขึ้น และรายได้จากการบริการ room service ของโรงแรมเราก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย แขกได้รับบริการเร็วขึ้น และระบบอัตโนมัติได้ขจัดงานที่ต้องทำด้วยตัวเองสำหรับทีมของเรา เรามีความสุขมากกับผลลัพธ์ของการใช้ Vouch ครับ